โรงเรียนนานาชาติบัยตี เป็นโรงเรียนปฐมวัย แนวทางมอนเตสซอรี สังกัดโรงเรียนเอกชน ในระบบกระทรวงศึกษาธิการ ที่จะเน้นให้เด็กในช่วงปฐมวัย หนึ่ง ขวบ แปด เดือน ถึง หก ขวบ ได้เรียนรู้ผ่านการเล่น และการทำกิจกรรมต่างๆ ซึ่งเป็นหลักสูตรที่นิยมใช้ในประเทศฟินแลนด์ อังกฤษ และอีกหลายประเทศที่มีความสำเร็จด้านการศึกษา เปิดรับนักเรียนในช่วงเตรียมอนุบาล จนถึงระดับชั้นอนุบาล สาม โดยมีวิสัยทัศน์ในการขับเคลื่อนคือ การปลูกกล้าให้รากลึก
ไบตีมาจากรากศัพท์ภาษาอาหรับิกมีความหมายว่าบ้าน ซึ่งเป็นที่ที่ปลอดภัยและเด็กๆในบ้านของเราจะได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างเต็มที่ ให้เด็กๆได้เติบโตอย่างมีความสุขสมวัย ด้วยอัตราส่วนการดูแล เด็กช่วงอายุ หนึ่ง ขวบ แปด เดือนถึง สาม ขวบ เราจะใช้ครู หนึ่ง ท่านต่อนักเรียน สาม คน และครู หนึ่ง ท่านต่อนักเรียน ห้า คนในเด็กช่วงอายุ สามถึงเจ็ด ขวบ โดยรับนักเรียนจำกัดไม่เกิน ยี่สิบห้า คนต่อห้อง มีครูผู้ดูแล ห้า คนต่อ หนึ่ง ห้อง มีการลงข้อมูลภาพถ่ายของผู้ปกครองที่จะมารับส่งนักเรียนเพื่อความปลอดภัยของตัวเด็ก มีกล้องวงจรปิดทุกจุดในโรงเรียน รั้วรอบขอบชิด ห้ามบุคคลภายนอกเข้าในบริเวณโรงเรียน นับว่าเป็นการดูแลที่เสมือนอยู่บ้านเลยค่ะ และวิสัยทัศน์ปลูกกล้าให้รากลึก คือความตั้งใจของทางโรงเรียนที่จะปลูกฝังพื้นฐานพัฒนาการด้านต่างๆ ควบคู่ไปกับการเรียนรู้อย่างมีความสุขตามความถนัดของเด็กๆ
โรงเรียนนานาชาติบัยตีจะให้ความสำคัญกับเด็ก ห้า ขวบปีแรก ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในการปลูกฝังพื้นฐานในการดำเนินชีวิต โดยเรียนรู้ระเบียบวินัย การอยู่ร่วมกับผู้อื่น การเคารพสิทธิ์ของตนเองและผู้อื่น สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ตามวัย และสามารถจัดการกับอารมณ์ของตัวเองได้เป็นอย่างดี การสอนแบบมอนเตสซอรีจึงเป็นรูปแบบการสอนที่เหมาะสมกับเด็กวัยเรียนรู้ใน ห้า ขวบปีแรก เนื่องจากเป็นการนำความรู้ที่จะสอนในแต่ละหัวข้อมาจัดเรียงไว้ให้เด็ก โดยไม่ใช้วิธีการอ่านหรือท่องจำในการสอน แต่เป็นการปลูกฝังให้เด็กได้เรียนรู้และเติบโตไปตามธรรมชาติที่เด็กเป็น ให้เด็กได้เรียนรู้อย่างอิสระ ผ่านกิจกรรม ผ่านสิ่งแวดล้อมที่ครูจัดเตรียมให้ อย่างมีเป้าหมาย ผ่านประสาทสัมผัสทั้งห้า ได้แก่ ตา หู จมูก ลิ้น และมือ ผ่านคำแนะนำและการสาธิตการใช้อุปกรณ์การเรียนในครั้งแรก จนเด็กเกิดความเข้าใจและคุ้นชิน จากนั้นเด็กๆ ก็จะเริ่มเรียนรู้ด้วยตัวเอง และส่งผลให้เด็กมีสมาธิดีขึ้น รู้จักสังเกต ทำความเข้าใจ และสามารถจดจำสิ่งต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ห้า จุดมุ่งหมายของการเรียนการสอนแบบมอนเตสซอรี หนึ่ง การเสริมสร้างความมั่นใจ เกิดจากการยอมรับความแตกต่าง เนื่องจากเด็กแต่ละคนมีความแตกต่างกัน ทั้งด้านความสามารถ ความชอบ และความถนัด ดังนั้นเด็กทุกคนควรที่จะได้รับการยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็น เพื่อที่จะให้เกิดความมั่นใจในตัวเอง และเสริมแรงกระตุ้นการเรียนรู้ในเด็กแต่ละคน สอง การเปิดรับและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ด้วยหลักการหนึ่งของมอนเตสซอรีที่มีความเชื่อว่ามนุษย์เราเป็นผู้ให้การศึกษาและสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง และเปรียบเทียบจิตของเด็กเป็นเหมือนกับฟองน้ำที่สามารถซึมซับข้อมูลต่างๆได้ตลอดเวลาจากสภาพแวดล้อมรอบตัว สาม การค้นหาตัวเองด้วยการเรียนรู้ผ่านกิจกรรม เพราะช่วงเวลาแรกเกิดถึง หก ปี เป็นช่วงที่สำคัญที่สุดของการเรียนรู้ของเด็กเพื่อการพัฒนาที่ดีทั้งด้านสติปัญญาและจิตใจ เด็กจะมีความสนใจใฝ่รู้ ครูจึงหมั่นสังเกตว่าเด็กมีความสนใจด้านใดเป็นพิเศษ เพื่อที่จะจัดเตรียมกิจกรรมที่จะส่งเสริมการเรียนรู้ในแต่ละด้าน และควรได้มีอิสระในการเลือกกิจกรรมที่เขาสนใจ สี่ การเตรียมสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมในการเรียนรู้ มอนเตสซอรีเชื่อว่าเด็กจะเรียนรู้ได้ดีที่สุด ภายใต้สภาพแวดล้อมที่จัดให้อย่างมีรูปแบบ มีขั้นตอนและมีเป้าหมาย เด็กจะเรียนรู้อย่างมีอิสระ เกิดจินตนาการตามความถนัดของเด็กแต่ละคน ซึ่งเป็นผลมาจากการกระตุ้นการเรียนรู้ด้วยตัวเอง ห้า การเรียนรู้อย่างอิสระ จากการสังเกต จดจำ และนำไปใช้ การเปิดการเรียนรู้อย่างเป็นอิสระนี้ ส่งผลให้ได้เรียนรู้เรื่องระเบียบวินัย และการทำงานต่างๆ โดยมีการเปิดโอกาสให้ตัวเด็กได้เริ่มมองเห็นถึงข้อบกพร่อง ยอมรับความผิดพลาด และลองหาทางแก้ไข กระบวนการเหล่านี้จะทำให้เด็กเกิดพัฒนาการด้านอารมณ์ การแก้ไขปัญหา และความภาคภูมิใจในตนเองอีกด้วย กิจกรรมมอนเตสซอรีจึงถูกนำมาใช้เป็นหลักสูตรการเรียนการสอนของโรงเรียนนานาชาติบัยตีในช่วงก่อน ห้า ขวบปีแรก โดยมีอาจารย์ดอกเตอร์คำแก้วไกรสรพงศ์นายกสมาคมโรงเรียนมอนเตสซอรีแห่งประเทศไทย ส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อเด็กเป็นสำคัญ เป็นที่ปรึกษาด้านหลักสูตรมอนเตสซอรีของโรงเรียนนานาชาติบัยตี หลังจาก ห้า ขวบปีแรก เด็กๆจะมีความพร้อมในการเรียนรู้ทางวิชาการมากขึ้น และในช่วงอนุบาล สาม ทางโรงเรียนจะมีหลักสูตร Pre-Primary วัน เพื่อเตรียมความพร้อมในการเข้าป หนึ่ง โดยมีที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิมากด้วยคุณภาพและประสบการณ์ คืออาจารย์มณิดาอดิศัยสกุล ซึ่งท่านเคยดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาตากเขต สอง เป็นผู้ร่วมดูแลหลักสูตรวิชาการของโรงเรียนเรา หลักสูตรวิชาการของเรามีเทคนิคต่างๆที่น่าสนใจ ไม่น่าเบื่อ ช่วยให้เด็กๆของเราอ่านออก เขียนได้ พร้อมเผชิญโลกแห่งความเป็นจริงต่อไป ด้วยหลักเกณฑ์ของกระทรวงศึกษาธิการ ที่โรงเรียนนานาชาติจะต้องมีบุคลากรและครู ที่เป็นชาวต่างชาติมากกว่าร้อยละเจ็ดสิบ นักเรียนของเราจึงจะได้เผชิญกับความหลากหลาย และแน่นอนว่าจะได้เรียนรู้ผ่านภาษาอังกฤษ กับเจ้าของภาษาโดยตรง
There will be various activities in our school and English will be our primary language. Students will learn English through the activities. For example, science activity. We will encourage students to take action by exploring through experiments that promote their cognitive skills, boosting their confidence and curiosity through science. Coding activity. We will support students to gain basic knowledge of coding. This fun activity will have students learn to find the solution through coding step by step. Cooking activity. We will allow students to learn and be independent by preparing what to cook from the beginning till the end of this cooking session by means of thinking of the menu, planning the ingredients and following the recipe for their menu of choice. Once all the steps are completed, the students will be proud of achieving the goal by themselves.
At Baiti International School, we primarily use English. The students will be learning English with native speakers, which will give them an authentic source to learn from. By learning English not through memorization of vocabulary and grammar structures, but through activities that our teachers design to encourage the kids to practice their English more naturally.
Some examples are role play, story time, and nursery rhymes. Over time, these activities will help students gain more understanding of English and speak more confidently. With P E class, students will join the physical activities that promote health and wellness, not only for their physical health, but also for their interpersonal, social, and cognitive skills. The students learn through experience how to follow rules as well as understanding the reality of patience, winning, and losing in games. Art class will promote students' creativity through embroidery, cutting activities, invention, building with clay or Play-Doh, and painting.
โรงเรียนนานาชาติบัยตี รับนักเรียนที่หลากหลายสัญชาติ โดยใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักในการสื่อสาร เด็กๆจะได้เรียนรู้ความแตกต่าง โดยที่จะไม่มีการแบ่งแยกทางศาสนา วัฒนธรรม ประเพณี ชาติพันธุ์ หรือสีผิว บุตรหลานของท่านจะได้เรียนรู้อย่างมีความสุข สมวัย รู้จักการปรับตัวเข้ากับความหลากหลายได้อย่างเข้าใจ อยู่ภายใต้การดูแลของผู้บริหาร และบุคลากรที่มีคุณภาพที่รอดูความสำเร็จของต้นกล้าน้อยๆที่พวกเขาตั้งใจเพาะเมล็ดให้รากแข็งแรงเพื่อที่จะปูพื้นฐานให้บุตรหลานของท่านก้าวเข้าเป็นฟันเฟืองที่มีคุณภาพอีกชิ้นหนึ่งในการขับเคลื่อนสังคมที่ดีในอนาคตมาร่วมปลูกกล้าให้รากลึกที่โรงเรียนนานาชาติบัยตี